ไปหาที่บ้านเลย
อา
ไม่เจอ
ไม่
มันเป็นเรื่องภายในนะพ่อเนาะหาตรงกลางให้กันครับแต่ผมว่าตอนนี้น้องน่าจะดาว เมื่อคืนผมเลิกงานปุ๊บ กลับบ้านเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จปุ๊บผมขับรถไปบ้านมาเลย
เออ
ไปหาที่บ้านเลย
อา
ไม่เจอ
ไม่
คือก็เจอแต่ แฟนน้อง
อ๋อ
กับลูกกับนวลผ่องแล้วก็เจอพี่ชายเขาแล้วก็คุณพ่อแดงก็ไม่รู้น้องอยู่ไหนผมก็ถามพ่อว่าพ่อแล้วพ่อเจอน้องหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ค่ะ
พ่อบอกไม่ก็ไม่เมื่อตอนเที่ยงคืนยังอยู่ ยังเดินอยู่ในบ้านยังอะไรเงี้ยแต่ว่าหลังจากนั้นมาพ่อเขาเข้าไปห้องเขา แล้วเพราะตอนที่ผมไปหาน้องที่ตัดสินใจไปเพราะว่าผมคุยกับพ่อแล้วพ่อบอกว่าน้องอยู่มาเลย
อืมๆ
ผมก็เลยไปแต่พอไปไม่เจอแล้ว
ได้มีโอกาสคุยกับภรรยาน้องไหมคะ
ก็ คุยครับพี่แต่ว่ามันเมื่อคืนที่ไปเจอนะครับก็คุยแต่ว่าพอเรารู้ว่าเป็นเรื่องภายในอ่ะเราพูดอะไรไม่ได้เราแค่ได้แต่พูดแต่ว่าใจเย็นๆค่อยๆคุยกัน
อืม
นะอาจจะไม่ได้ แต่ไม่ได้คุยอะไรเยอะครับดีเทลส่วนใหญ่ผมจะคุยกับโน่กับพี่ชายแน็กแล้วก็พ่อกับคุณพ่อของน้องก็คือพ่อแดง
อืม ค่ะ
ที่ได้คุยกันจริงๆว่าแบบมันเป็นเรื่องภายในนะพ่อเนาะ
อืม
ยังไงก็ค่อยๆคุยกันผมว่าจริงๆแล้วว่า หาตรงกลางอ่ะ
อืม
ผมว่ามันง่าย
ค่ะ
พ่อเอกจะมาเป็นสื่อกลางให้เหมือนณตอนเนี้ย
ค่ะ
ผมว่าก็ได้มันก็ได้ครับแต่แค่
อืม
หาตรงกลางให้กันครับแต่ผมว่าตอนนี้น้องน่าจะดาว
อืม
เพราะว่าอย่างทุกคนรู้ครับว่าน้องเป็นโรคซึมเศร้า
เออใช่
สิ่งที่ผมกลัวสุดคือไอ้โรคนี้แหละ
อืมเข้าใจ
มันเลยพยายามที่ติดต่อน้องให้ได้ว่าเฮ้ยมึงอยู่ไหนทำอะไรอยู่มีเพิ่งโทรมาหาผมเมื่อเช้า ว่าพี่ขอโทษนะผมไม่ได้อยู่บ้าน
อืม
ขอโทษจริงพี่
แต่ยังโอเคอยู่ หมายถึงว่าเสียง
ก็เสี ยงน้องก็ เศร้าๆแหละครับแต่ว่าแค่น้องก็บอกผมถามว่าอยู่ไหนนะคือน้องไม่ได้บอกว่าอยู่ที่ไหน
อืม
น้องแค่บอกว่าผมสบายดีพี่ผมยังโอเคอยู่ คือพอถ้ามันเป็นคนปกติเราก็เป็นห่วงเป็นทุนเยอะอยู่แล้วครับแต่พอมันน้องมีโรคพวกนี้เข้ามา ผมกลัวเรื่องความคิดแล้วก็ใจเขา
ว่าจะทำร้ายตัวเอง
ผมคิดอย่างนั้นผมพูดตรงๆเลยผมกลัวน้องทำร้ายตัวเอง
อืม
คือกลัวที่สุดเลยคือกลัวแน็คกี้ทำร้ายตัวเองไปถึงจุดที่มัน เราก็ไม่อยากให้ถึงนะ
ค่ะอาใช่
แต่ผมบอกว่าด้วยแรงกดดันตอนเนี้ย ผมกลัวว่ามันจะไปถึงวันนั้นแต่ผมไม่อยากให้มันถึงนะ
ที่การที่ป๋าเอกเขาออกมาประกาศเหมือนแบบติดต่ออะไรไม่ได้เลย
ผมว่าจริงๆแล้วที่พ่อพูดน่าจะเป็นอารมณ์
อืม
เรื่องอารมณ์โมโหที่เฮ้ยทำไมทุกครั้งเวลามีอะไรเองก็คุยกับพ่อตลอดนะทำไมครั้งนี้ทำไมเองออกมามึงไม่คุยกับพ่อมึงเลยวะ
อืม
พอมันประกาศมาตูมพ่อไม่รู้อะไรแล้วแบบ มารู้อีกทีคือเอง จะแยกกันแล้วเอ้าแล้วหลานล่ะอะไรผมว่าพ่อคิดหลายมุมหลายด้านจนแกน่าจะเกิดสภาวะเครียดจน
อืม
โทรติดต่อแล้วจนโมโหอ่ะ
อืม
พอโมโหปุ๊บผมว่าแกก็เลยพูดออกไปเลยเฮ้ยถ้ามึงไม่ติดต่อนู่นนี่นั่นอย่างที่เราเห็นในข่าวเงี้ย จริงๆพ่อผมว่าไม่ถึงขนาดนั้นหรอกเขาก็รักแน็กรักโน่อยู่แล้วครับ